สวัสดีครับ พบกับ The Intelligence Podcast และผมจิรเมธแสงไกร ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวต่างประเทศของ The Intelligence เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยากพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับการจัดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาญี่ปุ่นได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิก แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงทั่วโลก ทำให้ญี่ปุ่นต้องเลื่อนการจัดโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ ออกไป และในปีนี้ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นแสดงท่าทีชัดเจนต้องการจัดโอลิมปิกให้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังคงแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในญี่ปุ่น จึงน่าสนใจอย่างยิ่งว่าญี่ปุ่นจะสามารถจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนี้ได้หรือไม่ วันนี้ผมอยู่กับคุณอุมาพรเกศสุวรรณหรือพี่อุ๋ย นักวิเคราะห์ของ The Intelligence ผู้ติดตามสถานการณ์ของญี่ปุ่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจะมาร่วมสนทนากับผมในประเด็นนี้ครับ สวัสดีครับพี่อุ๋ย
สวัสดีค่ะน้องจรวด
พี่อุ๋ยครับ ผมถามอย่างนี้ก่อนเลยครับพี่ ตอนนี้สถานการณ์โควิดในญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าก็ยังน่าห่วงกังวลนะคะ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อวันวันหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นหลักพัน พอเราเจาะลงไปที่กรุงโตเกียว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่จัดโอลิมปิกเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อประมาณเป็นหลักร้อยคนต่อวันเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่งในการแพร่ระบาดในของโควิดในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเรื่องของเอ่อไวรัสกลายพันธุ์ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีครบทุกสายพันธุ์เลยของญี่ปุ่นนะคะ ที่ที่ค่อนข้างกังวลเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการกลายพันธุ์เองที่เกิดในท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์รวมๆเนาะ ก็ยังก็คงยังน่าเป็นห่วงในเรื่องของการที่จะ เอ่อจัดการแข่งขันโอลิมปิกท่ามกลางการแพร่ระบาดที่ยังควบคุมไม่ได้แบบนี้ คราวนี้มาดูในการรับมือของรัฐบาลกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเก้าจังหวัดของญี่ปุ่นรวมทั้งกรุงโตเกียวเนี่ยอยู่ภายใต้ State of Emergency หรือว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน คราวนี้เนี่ยการที่อยู่ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันทำให้การใช้ชีวิตหรืออะไรของประชาชนหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสตริกพอสมควรเหมือนกันในการที่จะควบคุมโรคเพราะว่าถือว่ายังเป็นพื้นที่สีแดง ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงเป็นสีแดงเข้มเลยที่ว่ามีอัตราการ ติดเชื้อสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยมันทำให้ก็ยังมีหลายฝ่ายกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะ ญี่ปุ่นเนี่ยจะจัดทันหรือเปล่า เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งขยายต่อระยะเวลาไอ้ State of Emergency ในกรุงโตเกียวอะค่ะ จากล่าสุดเนี่ยจะให้สิ้นสุดในเดือนพฤษภาที่ผ่านมา แต่นี่ก็คือเขาขยายให้มาถึงกลางมิถุนาเลย ก็ต้องติดตามต่อไปว่าอันนี้จะเป็นยังไง คราวนี้มาอัปเดตเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดบ้าง ก็เป็นหนึ่งในการควบคุมโรคของญี่ปุ่นเหมือนกัน การฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นอันนี้ก็น่าหนักใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่า นายกรัฐมนตรีซูงะเองเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นพิธีเปิดกีฬาการแข่งขันกีฬา Olympic นี้แล้วเนี่ยเขากะว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ สามสิบหก ล้านคน ก็คือเฉลี่ยก็คือต้องต้องฉีดให้ได้วันละหนึ่งล้านโดส ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับการฉีดวัคซีน แต่คราวนี้พอมาดูในตัวเลขปัจจุบันว่าณปัจจุบันนะคะต้นมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งฉีดวัคซีนไปได้แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับคนที่ได้แค่โดสเดียวนะคะ แต่คนที่สำหรับได้ครบสองโดสแล้วเนี่ยมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าล่าช้ามากสำหรับถ้าเกิดเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ เช่นสหรัฐหรือว่าแคนาดา ก็คือเหล่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็คือ ห้าสิบ อัพหมดแล้วเปอร์เซ็นต์ในการที่จะรับวัคซีนได้
พี่อุ๋ยครับ แล้วอะไรเป็นอุปสรรคที่ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นไม่สามารถกระจายวัคซีนได้อย่างรวดเร็วอะครับ
โอ้อุปสรรคที่สำคัญใหญ่ๆเลยของญี่ปุ่นที่ทำให้เกิดการล่าช้าในการกระจายวัคซีนเนี่ยก็คือ ญี่ปุ่นเป็นเจ้าของการปฏิบัติตามกฎระเบียบอ่าอันนี้ทุกคนก็น่าจะพอที่จะพอที่จะจินตนาการภาพออกเนาะว่านิสัยของคนญี่ปุ่นจะเป็นประมาณไหนก็คือเวลาที่มี regulation หรือมีอะไรก็ตามเขาจะทำตามนั้นเป๊ะๆยกตัวอย่างเช่นการทดสอบวัคซีนนะคะก็คือหลายๆประเทศน่ะก็คือมีการนำเข้าวัคซีนเลยแล้วก็ไม่มีการทดสอบทางคลินิกภายในประเทศก่อนที่จะนำเข้าวัคซีนนั้นด้วยแต่ของญี่ปุ่นไม่ได้ค่ะก็คือต่อให้เป็น emergency ไงก็ตามรัฐบาลญี่ปุ่นยังยืนยันว่าคุณต้องทดสอบทางคลินิกก่อนแล้วก็ประชาชนญี่ปุ่นไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของวัคซีนถามว่าทำไมประชาชนถึงไม่มีความเชื่อมั่นมันมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งมาจากความฝังใจที่เมื่อตอนประมาณปีสองห้า สองห้าสามหกหรือประมาณประมาณนี้ค่ะมันมีการแพร่ระบาดของโรค ระบาดเหมือนกันแล้วคราวนี้การฉีดวัคซีนอ่ะมันเหมือนกับว่าทำให้เกิด side effect เลยทำให้ประชาชนฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือลามมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ ตอนนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นอนุญาตให้ใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิดไปกี่ชนิดแล้วครับผม
ตอนนี้ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมีอยู่สองชนิดหลักๆค่ะก็คือ Pfizer กับ Moderna แล้วก็ส่วน AstraZeneca เนี่ยก็คืออนุมัติแล้วแต่ว่ายังไม่ให้ใช้ค่ะเพราะว่าอยู่ระหว่างการศึกษา side effect อยู่
พี่อุ๋ยครับ กลับมาที่เรื่องการเตรียมการเพื่อจัดกีฬา
ค่ะ
Olympic กันครับ
มา
ญี่ปุ่น เตรียมการที่จะจัดไปถึงไหนแล้ว พร้อมแค่ไหนแล้วที่จะจัด
ถามว่าพร้อมแค่ไหนแล้ว ถ้าเอาในเชิง Facility ญี่ปุ่นพร้อมตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย ใช้นวัตกรรมทุกอย่างใส่เต็มมาก เพราะกะจะโชว์ให้ชาวโลกเห็นมากว่าญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง นวัตกรรมที่น่าสนใจที่เอาไปพอไปเป็นน้ำจิ้มนิดหน่อย ก็อย่างเช่นที่ทุกคนจะเคยได้ยินกันก็คือเหรียญที่จะมอบให้นักกีฬาทั้งหมด สามพัน เหรียญนะคะ ก็คือผลิตมาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย อ่า แน่นอนค่ะ ถ้าพอเห็นแบบอย่างนี้ก็คือ ธีมของการจัดงานครั้งนี้ก็คือเป็นธีมก็คือเป็น eco friendly หรือว่าเป็น sustainability อะค่ะ ก็คือเพื่อความยั่งยืน แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือญี่ปุ่นนะคะ มีการใช้ renewable energy ทั้งหมดในการผลิตกระแสไฟฟ้าครั้งนี้อะค่ะ ในการที่จะแบบจัดการแข่งขันหรืออะไรต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยก็มีการใช้เทคโนโลยีมามาช่วยในการบริหารจัดการภายในด้วย เช่นที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับของรถ โตโยต้า ก็คงพอจะได้ยินเรื่องของ เอ่อ e-Palette นะคะ เป็น เป็นรถแบบไร้คนขับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าก็คือจะใช้รับส่งนักกีฬาจากหมู่บ้านนักกีฬาหรือว่าระหว่างสนามกับสนามอะค่ะ แล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ เขาเรียกว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบไม่ไม่ได้ใช้น้ำมันหรือว่าได้ใช้อะไรที่มันทำให้เกิดมลพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เขาใช้ก็คือเขาจะมีการใช้หุ่นยนต์มาช่วยในการช่วยสตาฟในการ เอ่อ manage หลายๆอย่างในสนามอะค่ะ ซึ่งเช่นหุ่นยนต์อย่างที่อย่างที่เห็นที่เราที่ดังๆมากที่สุดเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันก็คือ Field Support Robot ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยในการสมมติว่าตีเทนนิสลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเก็บอันนี้ช่วย แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือเป็นหุ่นยนต์มาสคอตที่จะมาคอยช่วยต้อนรับประชาชน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นธีมสำคัญเหมือนกันที่ญี่ปุ่นมาใช้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่รับชมอยู่ทางบ้านเนี่ยคราวนี้ก็จะได้รับชมที่คมชัดมากขึ้น น้องจรวดอาจจะเคยได้ยินความคมชัดระดับ โฟร์ เค ถูกไหมคะ แต่คราวนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยจะจัดให้เลย แปด เค แปด เค จะชัดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูตอนถ่ายทอดสด ถ้าสมมติว่าได้จัดนะ ต่อไปก็ต้องลุ้นกัน
เรียกได้ว่าคงได้เห็นถึงเส้นขนของนักกีฬาที่กำลังพริ้วไหวในระหว่างที่แข่งกีฬาอยู่ว่าอย่างนั้นเนาะ
ใช่เห็นเขาบอกเขาเคลมไว้อย่างนั้นนะ
เออ
แต่คือพี่ยังไม่เคยเห็นใน แปด เค แต่พี่ก็อยากสนใจอยากจะเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ครับแล้วญี่ปุ่นเขาได้เตรียมมาตรการป้องกันโรคไว้ยังไงบ้างอะครับในช่วงแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
แน่นอนครั้งนี้เนี่ยการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือเป็นแบบ New Normal เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ญี่ปุ่นออกมานะคะ อย่างล่าสุดก็คือเรื่องของ Playbook อะค่ะ ซึ่ง Playbook ตัวนี้จะเป็นไกด์ไลน์สำคัญนะคะ ที่จะแจกให้กับนักกีฬาแล้วก็ผู้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกทุกประเทศเลย ที่จะบอกไว้ตั้งแต่เดินทางเข้าประเทศเลยนะคะว่าคุณจะต้องมีการโหลดแอปชื่อว่าแอป Coco ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นรู้จักดีมาก ก็คือเป็นแอปสำหรับ tracking ว่าเราไปไหนมาไหนบ้าง ซึ่งการโหลดแอปนี้เนี่ยเขาจะให้โหลดแอปตั้งแต่ สิบสี่ วันก่อนที่คุณจะเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็จะมีการให้ตรวจเชื้อทุกวันนะคะสำหรับนักกีฬา แล้วก็ มีการให้เป็นคล้ายๆเหมือนทำเป็นเหมือน bubble อะค่ะ ว่าให้มีให้คนที่เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ให้อยู่แค่เฉพาะในที่พัก แล้วก็มาที่สนาม มาที่สนามซ้อม ก็คือจะอยู่แค่ประมาณเท่านั้น เสร็จแล้วเนี่ยมีอันนึงในใน playbook อันนี้ที่ระบุไว้ชัดเจนนะคะ ก็คือเขาจะไม่ให้ผู้เข้าชมชาวต่างชาติเนี่ยเข้าชมในครั้งนี้ แล้วก็แต่ว่าส่วนผู้เข้าชมจะเข้าชมได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้จะต้องรอดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการโอลิมปิกก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจอยู่ เพราะว่าดูสถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่อะค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เทคโนโลยีในการเอ่อเป็น face recognition นะคะ แต่เป็น face recognition ที่สามารถตรวจดูว่ามีอุณหภูมิได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นปกติทั่วไปที่เห็นนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย มาตรการที่เขาเข้มข้นแน่นอนก็คือเขาสตริกมากๆ ก็คือเรื่องการตรวจเชื้อทุกวัน แล้วก็ การห้ามคนเดินทางออกนอกพื้นที่ที่เขากำหนด แล้วก็ห้ามใช้บริการสาธารณะค่ะ
พี่อุ๋ยครับ แล้วการจะจัดกีฬา Olympic ครั้งนี้มันมีกระแสต่อต้านภายในประเทศบ้างไหมอะครับ
โอ้โห เรียกว่ากระแสต่อต้านถาโถมประหนึ่งพายุมากเลยค่ะ การจัดกีฬาแข่งขัน Olympic เนี่ย มีมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเลื่อนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะคะ ปัญหาหลักๆก็คือทุกคนน่ะห่วงกังวลว่าการจัดครั้งนี้จะกลายเป็นคลัสเตอร์ของการติดโควิดครั้งใหญ่ คือคลัสเตอร์ครั้งที่ในที่นี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่คลัสเตอร์ของญี่ปุ่น จะจะกลายเป็นคลัสเตอร์ระดับโลก และที่เขากลัวมากไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเขากลัวว่ามันจะเกิดการกลายพันธุ์ หรืออาจจะเป็นการกลายพันธุ์เชื้อสาย Olympic อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้อะค่ะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยรวมถึงมีการล่ารายชื่อทางออนไลน์นะคะ รวมถึงมีการจัดชุมนุมประท้วงด้วยว่าให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณายกเลิกการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการกระแสต่อต้านว่า Olympic เนี่ย สื่อถึงการเหยียดเพศหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวกระแสใหญ่เหมือนกันในช่วงต้นปีที่มีประธาน Olympic เนี่ยกล่าวหาว่า ผู้หญิงในลักษณะที่เป็นเหยียดเพศนะคะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระแสการต่อต้านกีฬา Olympic ในญี่ปุ่นเนี่ยปะทุแรงมากขึ้น แล้วก็เป็นมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
พี่อุ๋ยครับ คำถามสุดท้ายเลย ญี่ปุ่นจะจัด Olympic ภายในปีนี้ได้หรือเปล่า
อ่าน้องจรวดคิดว่าไงคะ น้องจรวดคิดว่ามี potential ที่จะจัดได้ตามกำหนดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้หรือเปล่า
ถ้ามองจาก อ่า จากที่พี่อุ๋ยได้เล่ามาเมื่อตะกี้นะครับ การเตรียมการของทางฝั่งรัฐบาลเนี่ย ผมว่าจัดได้
อืม ถ้าถามพี่พี่ก็คิดว่าถ้าพี่เป็นรัฐบาลญี่ปุ่น พี่ก็คิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นน่าจะตัดสินใจจัด ถามว่าทำไมก็อาคิดเป็นสอง option ง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็น option สำหรับการที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยตัดสินใจจัดครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการไม่ให้ผลมันเสียหายไปมากกว่านี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเลื่อนมาครั้งหนึ่งอะค่ะ มันก็ได้รับ รับผลกระทบเยอะพอสมควรเหมือนกันกับเศรษฐกิจของเขาหรือแม้แต่กระทั่งค่าสปอนเซอร์หลายๆอย่างก็ก็ได้รับผลกระทบไปเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยการที่ญี่ปุ่นจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยญี่ปุ่นยังได้ค่าลิขสิทธิ์อยู่โดยเฉพาะพวกลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอะค่ะเพราะว่าตามสัญญาก็คือถ้ามีการแข่งขันเนี่ยญี่ปุ่นก็จะได้เงินตรงส่วนนี้อยู่ก็ก็พอที่จะเยียวยาตรงนี้ได้บ้างแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าจัดจัดในช่วงที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยด้วยความที่ญี่ปุ่นก็ลงทุนไปเยอะมากเนาะมันก็อาจจะเสียดายนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลงทุนไปหลักล้านล้านเยนอย่างเงี้ยมันก็คงอยากจะแบบจัดเต็มให้ได้แบบมันไม่ให้แค่เฉพาะเรื่องอีเวนต์ของการกีฬาเท่านั้นเขาก็อยากที่จะจัดให้ได้เป็นแบบเศรษฐกิจทั้งประเทศไปเลยก็คือการท่องเที่ยวเอยหรืออะไรเอยแต่ว่าในความเป็นจริงคือมันก็คงได้แค่การแข่งขันกีฬาอันนั้นก็คือจะเป็นรูปแบบว่าถ้าเกิดจัดก็จะจัดเป็นแบบใน New Normal ที่แบบจำกัดเอาให้แบบโอเคก็รอดไปได้แบบไม่เจ็บตัวมากแต่ถ้าสมมุติเป็น option ว่าญี่ปุ่น cancel ไม่จัดไปเลยอันนี้รับรองว่าญี่ปุ่นเจ็บหนักแน่นอนค่ะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ทรุดอยู่แล้วก็อาจจะทรุดไปมากกว่าเดิมก็คืออาจจะเป็น lost descent แบบหายวาบไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าสปอนเซอร์ก็จะทั้งหมดก็จะหายไปที่บอกเพราะฉะนั้นเงินลงทุนไปล้านล้านเยนก็จะหายวาบไปทั้งหมดแต่ว่าข้อดีก็คืออ่าอย่างแรกก็คืออาจจะป้องกันการเกิดคลัสเตอร์ขนาดใหญ่ได้กับอีกอย่างที่สองก็คือญี่ปุ่นอาจจะไป bid ขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในโอลิมปิกครั้งหน้าๆต่อไปได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยคิวที่ว่างอยู่ก็คือปี สองพันสามสิบสอง เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีจัดไปแล้วที่ฝรั่งเศสส่วนปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยก็จะจัดไปที่สหรัฐอเมริกาพี่ก็เลยคิดว่าคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ว่า option น่าจะมีสองอันก็ต้องรอดูอะค่ะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะเลือกแบบไหน
ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันระหว่างเศรษฐกิจกับความปลอดภัยของประชาชนเนาะ
ใช่แล้ว
ก็ขอบคุณพี่อุ๋ยมากครับที่มาแชร์ความรู้ในเรื่องนี้กับผมในวันนี้ ในโอกาสนี้ผมก็ขอจบประเด็นการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดกีฬาโอลิมปิกในปีนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าถ้าหากผมมีข้อมูลข่าวสารหรือประเด็นที่น่าสนใจ ผมก็ขอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้เว็บไซต์ The Intelligence ก็มีข่าวสารและประเด็นที่น่าสนใจให้ทุกๆท่านได้ติดตามกันอยู่ในทุกๆวัน ก็ฝากทุกท่านติดตามและกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่อุ๋ยอีกครั้ง แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและสวัสดีพี่อุ๋ยครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน